สำหรับคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมในการใช้ฟังก์ชัน left right ในการตัดข้อความทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมตามที่เราต้องการนะฮะสำหรับวิธีการทำไงเรามาดูครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการใช้ตัวฟังก์ชัน left right ในการตัดข้อความก็ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ตัวอย่างผมจะใช้ในส่วนของคอลัมน์ F เป็นตัวฐานข้อมูลนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน left ในการตัดข้อความทางด้านซ้ายก่อนนะครับคือให้เพื่อนๆมาที่ตัว insert function นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็มาที่ search for function นะครับผมให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า left ไปได้เลยครับผมแล้วก็กด go นะครับผมหลังจากนั้นตัวโปรแกรมมันก็จะรันมาที่ตัวฟังก์ชันให้เรานะครับก็เป็นตัวเนี้ย select กับฟังก์ชันนะครับผมหลังจากนั้นติ๊กโอเคไปนะครับผม สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับผมหลังจากที่เราได้ตัวฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของ text ตรงนี้นะครับผมเป็นเพื่อการติ๊กเลือกที่ Cell ที่เราต้องการตัดข้อความนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวที่สองตรงนี้นะครับ num chart นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผม ใส่จำนวนตัวอักษรที่เราต้องการตัดนะครับผมว่าเราต้องการจะตัดตัวอักษรที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมจากตรงนี้เราจะ ตัดข้อความทางด้านซ้ายก็คือเพื่อนนับข้อมูลตั้งแต่ตัว C มานะครับผมว่าเพื่อนๆต้องการจะตัดที่ลำดับที่เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆต้องการตัดที่ ตัวอักษร B ก็คือจะเป็นสองครับ หรือเพื่อนๆต้องการจะตัด ข้อความตั้งแต่ C จนถึงหนึ่งนะครับก็จะเป็นลำดับที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลำดับที่สองก็จะเป็น ซี บี แบบนี้นะครับผมที่โอเคครับ ก็จะเป็น ซี บี ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะตัดมาที่ลำดับ ที่ห้าตรงเลขหนึ่งนะครับผมก็ให้เพื่อนๆแก้ตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับในการใช้ฟังก์ชัน left ในการตัดข้อความทางด้านซ้ายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งในการตัดข้อความนะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชัน right นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในการ ตัดข้อความทางด้านขวานะครับผม คอนเซปต์การทำงานก็จะเหมือนกันครับเพียงแต่เปลี่ยนจากการตัดข้อความทางด้านซ้ายมาเป็นขวาแค่นั้นเองครับผมก็คือวิธีก็มาที่ตัว insert function นะครับผมหลังจากนั้นก็มาที่ตัว search for function เหมือนเดิมครับพิมพ์คำว่า right เข้าไปได้เลยครับผม ติ๊ก go เหมือนเดิมครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะ search มาให้นะฮะ ก็ติ๊กโอเคครับ text เหมือนเดิมเลยครับผมมาที่ตัว Cell ที่เราต้องการที่จะตัดข้อความนะครับผมตัว num chart ตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมครับนับ จำนวนที่เราต้องการที่จะ ตัดนะครับผมว่าสมมติว่าเราต้องการที่จะตัดตรงที่สินค้าเราก็นับมาเลยครับว่ามันเป็นลำดับตัวอักษรที่เท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้หนึ่ง ประมาณแปดนะครับผม หลังจากนั้นก็ติ๊กโอเคได้เลยครับ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะกำหนดค่าได้เลยนะครับว่าเราต้องการที่จะตัด ข้อมูลอยู่ที่ตรงที่เท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับผมในการใช้ตัวฟังก์ชัน left right ในการตัดข้อความทางด้านซ้ายด้านขวานะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม